อีกแล้วนะครับ ผม S Food Story นะครับผู้ดูแลลูกค้ามากกว่า 300 สาขานะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ระหว่างตอนที่เรา ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เราให้เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราจะตั้งค่าอะไรนะครับ เรากดรูปดาวได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ทั่วไปนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอัตรา Service Charge รวมอยู่ในเมนูไหมนะครับ แล้วก็บวกภาษีหรือเปล่านะครับ บวกเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ก็มาตั้งค่าได้นะครับ หรือว่าจะตั้งค่าสกุลเงินก็ได้นะครับ ด้านบนเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นไทยบาทนะครับ ข้อที่ 2 ก็เป็นปรินเตอร์นะครับ ก็ถ้าเราเสียบเชื่อมปรินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้เราไปที่ตั้งค่าการพิมพ์เมนูเนาะ ก็เลือกหน่อยว่าให้มันพิมพ์ที่แคชเชียร์ไหนนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เลือกนะครับ มาตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนเนาะ โล่งๆอย่างนี้เลย ให้เรากดตรงนี้เลือกเครื่องพิมพ์ก่อนเนาะ ถ้าเรามี 2 ตัวมันก็จะขึ้นมา 2 ตัวนะครับถ้าอันไหนขี้เกียจกดก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บต่อไปก็จะเป็นตั้งค่าตัวของบิลนะครับ บิลเราสามารถใส่โลโก้ใส่รูปภาพได้นะครับ ที่อยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็ใส่ข้อมูลสาขาได้นะครับ บริษัทตึ้ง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 อันนี้ก็ลองพิมพ์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับต่างๆเนาะ แล้วก็ข้อความส่วนท้ายเราอยากจะพิมพ์อะไรนะครับ เราก็พิมพ์ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะมีข้อมูลส่วนหัวด้วย นะฮะ อันนี้แก้ได้ตั้งแต่หัวบิลยันท้ายบิล แล้วก็เลขผู้เสียภาษีนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับก็เป็น 1 2 3 4 ก็ได้นะครับ หมายเลขผู้เสียภาษีต่างๆเนาะถ้าเราขอจดสรรพากรเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้ได้เลยนะครับ หมายเลขประจำเครื่อง ใบแจ้งหนี้เราอยากจะให้มันขึ้นต้นด้วยอะไรนะครับ เราก็สามารถแก้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้สำหรับตัวที่เอาไว้จดสรรพากรนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้จดก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ถาดเก็บเงินนะครับ ให้เราตั้งค่าเงินที่ในถาดจำนวนที่เวลามันจะเปิดเกะเนาะจะเด้งมาถามตลอดนะครับ แล้วก็ให้มาเปิดตรงนี้นะครับ แสดงข้อมูลหน่อยนะครับ แล้วก็ อีเมลนะครับ ตั้งค่าอีเมลเพื่อให้ มันส่งไปหาหน่อยนะครับ ก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ @gmail.com นะครับ กดเพิ่มแล้วค่อยกดตกลงนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการปัดเศษนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ปัดขึ้นปัดลงนะครับ ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเริ่มจากทศนิยมตัวไหนเนาะ นะครับ แล้วก็ข้อความรวดเร็วนะครับ ก็เวลาทำลายบิลหรือว่ายกเลิกบิลลดราคานะครับ เรามาเพิ่มข้อความได้เลยว่าจะให้มันอยู่หมวดไหนเนาะนะครับ แบบนี้นะครับ เรากดตกลงมันก็จะไปอยู่ในหมวดแต่ละหมวดตรงนี้นะครับ เวลายกเลิกนะ เวลาแบบ พนักงานรีบๆเนี่ยครับ ก็จะได้มีตัวเลือกให้นะครับ แล้วก็รายงานนะครับ เราจะตั้งให้มันจบวันตั้งตอนไหนนะครับ อย่างเช่นตั้งไว้ตีหนึ่งมันก็จะเป็น ปิดรอบวันของตีหนึ่งของอีกวัน ถ้าเป็นผับก็อาจจะตั้งตีสี่นะครับ เพราะว่าบางทีแบบยังมีลูกค้าค้างอยู่เงี้ยครับ ถ้าเราแบบตั้งไว้เที่ยงคืนมันอาจจะเป็นยอดของอีกวันนะครับ โอเค แล้วก็ ลำดับใบเสร็จถ้าเป็น Quick Service ก็สามารถเปิดได้นะครับ ก็จะเป็นคิวที่ 1 ที่ 2 นะครับ มันก็จะรันตามหัวเลยนะครับ แล้วก็อันนี้หน้าจอแสดงผลนะครับ ก็สามารถสะท้อนหน้าจอได้นะครับ หลักๆมีประมาณนี้เลยสำหรับการตั้งค่านะครับ เราก็สามารถพร้อมขายได้เลยนะครับ ก็คือเปิดถ่ายแล้วก็ขายได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ด้านขวามันจะบอกว่าเป็นเครื่องหลักเราเชื่อม iPad ได้กี่เครื่องนะครับ บิลที่ส่งสำเร็จและไม่สำเร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกแบบนี้นะครับ ครับผมยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมีข้อมูลมาอัปเดตเพิ่มเติมคือในเรื่องของการ ใช้งานในเรื่องของการกินก่อนจ่ายแล้วก็จ่ายก่อนกินนั่นเองนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ